พี่เกดคะ ทำอย่างไรดีคะ อยากจะเป็นคนที่อารมณ์ดีประคองอารมณ์ได้ดีเหมือนที่หลวงตาม้าสอนเรามา แต่ว่าพอดีเป็นคุณแม่ full time นะคะ ต้องเลี้ยงลูกเองแบบทุกอย่างเลย แล้วช่วงเนี้ยลูกก็ซนมากๆ ทำให้สติหลุดทั้งเหนื่อยทั้งหงุดหงิดเลยค่ะ ขอวิธีหน่อยค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอส่งอ้อมกอดและแรงใจให้สูดหายใจให้ลึกๆนะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่เกดต้องโมทนาด้วยนะคะ คือหนูได้กลับมาพิจารณาแล้วรู้แหละว่า โอ้ อารมณ์ของเราเนี่ยที่ไปในทิศทางแย่ๆเนี่ยมีเยอะจังเลย แล้วก็มีความเชื่อในหลวงตาม้าที่อยากจะประคองอารมณ์ให้ดี แต่คราวนี้ตัวแปรตัวแปรแล้วก็สิ่งเร้าที่มันเกิดขึ้นในหน้างานเนี่ยค่ะ โอ้ยลูกน้อยซนจังเลย เหนื่อยก็เหนื่อยหงุดหงิดก็หงุดหงิดนะคะ มันก็เลยทำให้อารมณ์เนี่ยมันดีได้ค่อนข้างยาก ซึ่งตามคำสอนของหลวงตาม้าพระวรงคตวิริยธโรนะคะ อาการโกรธเหนื่อยหงุดหงิด สติหลุดนะคะ มีอารมณ์แบบขุ่นๆตุยๆ อารมณ์แย่ๆทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น ไม่ได้เป็นเพราะลูกเราซนนะคะ แต่เป็นเพราะตัวเราไม่มีกำลังนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ไม่มีกำลังก็ไม่เป็นไร เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่า โอ้ ลูกซนปุ๊บเนี่ย เราไม่สามารถจะกลายเป็นคนที่ เฮ้ย ช่างหัวมันลูกซน โอเค เลี้ยงลูกไป ถ้าสมมุติอยู่ในอารมณ์นี้ได้เนี่ย แสดงว่าอารมณ์ไม่ค่อยแย่ ไม่ค่อยเสียหายสักเท่าไหร่นะคะ นั่นคือคนที่จิตมีกำลังค่ะ มันเป็นธรรมดามากที่เราจะมีความรู้สึก เอาเป็นว่าพี่เกดสวดมนต์มาสิบปีเนี่ย ถามว่าอาการหงุดหงิดมีไหม รำคาญมีไหม เอ่อ เหนื่อยใจมีไหม มีค่ะ แต่มันเป็นแค่แป๊บเดียว อันนี้คือจิตเริ่มมีกำลังที่จะออกแรงต้าน คำว่าจิตมีกำลังแปลว่าอะไรก่อนเนาะ จิตมีกำลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าโอ้โหจิตใจแข็งแรงที่ไม่สะทกไม่สะท้านกับอะไร ไม่ใช่นะคะ เรายังเป็นคนเราสามารถรู้สึกได้ แต่คนที่จิตมีกำลังเนี่ยค่ะ จะรู้สึกแย่แค่แป๊บเดียวค่ะ ดังนั้นแล้ววันนี้ก็ต้องมาฝึกนะคะว่าทำยังไงให้เราเริ่มมีกำลังวิธีการนะที่ตัวพี่เกดทำเนี่ย การเบนออกห่างจากคลื่นแย่ต้องฝึกให้เคยชินกับการฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งจิ้งกระดิ้งนะคะ ตอนไม่ได้เลี้ยงลูกตอนที่เราอาบน้ำอยู่หรือตอนที่เรานั่งส้วมเนี่ยค่ะ ตอนที่เวลาที่จิตเราว่างๆเนี่ยเราเป็นคนที่ทำยังไงนะคะ จิตว่างๆก็แบบปล่อยให้สมองฟุ้งเฟ้อไปเรื่อยหรือเปล่า หรือ เราเป็นคนอย่างนี้ อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ขั้วของอารมณ์ของพี่เกดที่มันเปลี่ยนจากคนที่แบบหงุดหงิดง่าย หงุดหงิดยาวนานเนี่ยนะคะ มาเป็นหงุดหงิดสั้นๆเนี่ย คือพี่เกดบันทึกบุญบ่อยค่ะ ไม่สวดมนต์ก็แผ่เมตตาก็โมทนาบุญ ดังนั้นตอนที่ยังไม่ได้โมโหลูกที่ซนเนี่ยค่ะ เราต้องรีบเป็นนักบันทึกบุญเลยนะคะ อ่า โอเค อย่างเช่นตอนชงนมอย่างเงี้ยค่ะ นะโมพุทธายะ โอ้ย เสกนมนะคะ ก็คือใช้ตัวแผ่ นมเอ๋ยจงเป็นโอสถทิพย์บำรุงธาตุขันธ์ให้ลูกน้อยของดิฉันแข็งแรงว่านอนสอนง่าย ตัวนี้ค่ะ แทนที่มันจะไปโฟกัสอยู่กับเดี๋ยวมันจะซนอะไรอีกปะวะ ไม่เสกนมนะคะ ที่อยู่ตรงหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็สวด เดี๋ยวเดี๋ยวก็แผ่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็โมทนานะคะ โอ้ขอโมทนากับคนที่ทำโรงงานขวดนมจุกนมอันนี้นะ ขอให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วถ้าเกิดใครบังเอิญกลายเป็นผีตายไปก็มาเอาบุญด้วยกันตลอดชีวิต อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ทำให้ตัวพี่เกดจิตมีกำลังลองมามองภาพตามแบบ slow motion นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าพี่เกดต้องเลี้ยงลูกแล้วชิปพี่เกดไม่ได้บันทึกบุญใช่ไหมคะสมองพี่เกดก็จะฟุ้งซ่านโอ๊ยขวดนมทำไมยังไม่แห้งเออต้องตักนมเท่าไหร่เนี่ยน้ำร้อนหรือยังคือจิตของพี่เกดเนี่ยมันจะวุ่นวายโฟกัสกับเรื่องที่ทำให้อารมณ์มันตุ๋ยมันเคยชินไปด้านนั้นแต่ตัดภาพกลับมาที่พี่เกดกลายเป็นนักบันทึกบุญตามคำสอนของหลวงตาพอบันทึกบุญเนี่ยจิตมันจะห่างคลื่นแย่โดยอัตโนมัติเพราะสมองกับความคิดมันต้องโฟกัสไปที่ว่าเอ๊ะฉันสวดหรือยังนะฉันแผ่หรือยังนะฉันโมทนาหรือยังนะ ใจมันวิ่งเข้าหาเรื่องราวบวกๆและเรื่องราวดีๆแทนที่จะปล่อยให้จิตเนี่ยค่ะไหลไปสู่ความวู่วามวุ่นวายต่างๆแบบที่เราเคยเป็นมาคราวนี้พอเริ่มลูกเริ่มซนยิ่งต้องบันทึกบุญค่ะลูกซนกำลัง โอ๊ยทำไมมันซนอย่างนี้เหนื่อยจังเลยลุงปู่ขาเหนื่อยจังเลยนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณโมโหไปสวดไปค่ะเอาการบันทึกบุญนะคะเพื่อเป็นการเบนกระแสตอนนี้จุดโฟกัสอะค่ะ ที่เราเหนื่อยเราสติหลุดเราหงุดหงิดง่ายเพราะจุดโฟกัสมันพุ่งไปที่ปัญหาค่ะปัญหาคือลูกซนความเหนื่อยของตัวเราเป็นแม่เลี้ยง full time แต่ถ้าเราพุ่งความโฟกัสไปที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ทั้งฉันจะบันทึกบุญเอาลูกซนอ่ะแต่ฉันเป็นนักบันทึกบุญอยู่นะโมพุทธายโฟกัสไปที่เป็นคนที่เสียดายบุญค่ะต้องต่อบุญให้อยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ที่พี่เกดอารมณ์ดีได้ยาวนานนะคะอารมณ์ดีได้ต่อเนื่องหรือว่าตัดคลื่นแย่ได้ได้เก่งเนี่ยเพราะพี่เกดเสียดายบุญต้องการเป็นคนต่อคลื่นบุญต่อคลื่นบุญด้วยอะไรก็สวดมนต์นะคะสวดนะโมพุทธายะไม่ก็สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาหรือไม่ก็พุทธังสรณังคัจฉามิหรือไม่ก็แผ่เมตตานะคะแผ่สัพเพหลวงปู่คะโอ้ตรงนี้มันมีหมาตายนะคะก็สัพเพมันหน่อยเพราะว่าเมื่อวันก่อนตรงที่แถวเขาค้อเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ไปชนนะคะแบบเหมือนเสียหลักชนหมาตายแล้วตัวเองเนี่ยก็ตกอยู่ข้างไหลทางแล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นลงไปพี่เกดก็ทำงานทันทีเลยค่ะสมองก็แบบโอ้แผ่ให้คนที่เจ็บนะต่อไปก็ขอให้เขามีสติมากขึ้นแผ่ปรับภพภูมิให้วิญญาณน้องหมา มันจะเคยชินเลยค่ะ ต่อไปเนี่ยพอลูกซนนะคะ เอะอะจิตมันจะอัตโนมัติเลยสวดก่อน แล้วค่อยโมโห แล้วค่อยหงุดหงิด แล้วค่อยสติหลุด แต่มันจะเป็นการสติหลุดที่ไม่ลืมบันทึกบุญไปด้วย นั่นหมายความว่าเราเป็นคนที่ชำนาญและเชี่ยวชาญในการต่อบุญ บุญคือความสบาย นั่นหมายความว่าเราต่อพฤติกรรมของตัวเราที่สร้างขั้วอารมณ์ที่มันสบาย เข้าไปเบียดความขุ่นๆตุยๆอะค่ะ เดิมเนี่ยจิตที่ไม่มีกำลังเพราะเราไม่ได้เชื่อมบุญแล้วก็ไม่ได้ต่อบุญถูกไหมคะ ก็คือไม่ได้มีพฤติกรรมในการสวดแผ่โมทนาตรงเนี้ยอย่างชำนาญหรืออย่างต่อเนื่องนั่นเอง ดังนั้นแล้วถ้าอยากจิตมีกำลังแล้วไม่สติหลุดไม่หงุดหงิดนะคะ ไม่หงุดหงิดลูกเนี่ยก็ต้องว่างก็สวดนะคะ โมโหก็สวด ชงนมก็สวด เลี้ยงลูกก็สวด ลูกจะนอนก็สวดนะคะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจิตมันจะรู้สึกว่าเคยชินกับการที่ขี้เกียจคิดเรื่องแย่นะคะ และต่อไปพอลูกซนเนี่ยค่ะ ก่อนจะ หงุดหงิดเนี่ยมันก็จะแบบนะโมพุทธายะ โอ้หลวงปู่หนูหงุดหงิดจังเลย อยู่กับหลวงปู่ อยู่กับคลื่นของบทพุทธมนต์ ตรงนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่ทำให้จิตมีกำลัง จิตมีกำลังคือ จิตที่ย้ำเนาะ จิตมีกำลังคือจิตที่มีความสามารถในการเบนออกจากความรู้สึกแย่ๆได้เร็วและเก่งขึ้น ดังนั้นตอนนี้เราต้องใช้การเบนกระแสค่ะ เพราะทุกทีเราพุ่งเข้าสู่กระแสความเชี่ยวกราดนะคะ ของคลื่นอารมณ์ของตัวเราเอง ตอนนี้เบนกระแสก็หมายถึงรีบดีดใจออกมา สวดมนต์ สวดมนต์ สวดมนต์นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยห่างคลื่นแย่ได้เก่งขึ้น หมั่นทำซ้ำๆ หมั่นทำบ่อยๆ body language ที่จะต้องมีเพื่อสร้างขั้วอารมณ์ที่ดีที่เบาให้เกิดขึ้นนะคะ ฉีกยิ้มบ่อยๆ สูดหายใจลึกๆ ร้องเพลงหรือสวดมนต์ในใจอยู่ตลอดเวลาที่นึกได้นะคะ จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ให้ทำเลยค่ะ และเทคนิคที่ทำให้ตัวพี่เกดไม่ลืมที่จะสวดมนต์หรือบันทึกบุญนะคะ พี่เกดวางรูปหลวงปู่ไว้ทั่วบ้านเลยค่ะ ดังนั้นของหนูเนี่ยถ้าวางแล้วแฟนเนี่ยจะหงุดหงิดนะคะ เราก็สามารถปรับจากรูปหลวงปู่เป็นโพสต์อิทเป็นอะไรก็ได้เป็นสติกเกอร์อันนึงที่พอเห็นแล้วเป็นสนธิสัญญาที่รู้ว่าอ่าจะต้องรีบฝึกใจให้ติดคลื่นบุญนะ จะได้ตีกรรเชียงออกห่างจากคลื่นแย่ได้ง่ายๆนั่นเอง ก็ลองเอาไอเดียนี้นะคะไปฝึกทำดู แล้ววันหนึ่งเนี่ยค่ะ พอมองย้อนกลับมาจะเห็นเลยว่าตัวเองเดินมาได้ไกลมากขึ้น เช้ามาก็ทำเลย สายๆก็ทำนะคะ เที่ยงๆก็ทำ จะกินข้าวอาบน้ำนั่งรถลง ชงนมเลี้ยงลูกกล่อมลูกซักผ้าอ้อม โมโหไปด้วยสวดไปด้วยดีกว่านั่งโมโหไปด้วยบ่นไปด้วยเพียงอย่างเดียว อย่างน้อยสิ่งที่เราเบียดเข้าไปก็คือเรื่องของการบันทึกบุญหรือเบนกระแสเข้าสู่คลื่นของพุทธมนต์ตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหัวใจที่สดใสในอนาคตอย่างแน่นอน ส่งกำลังใจให้นะคะ โอมเพียง